มอเตอร์ทริเวีย สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นการทดลองขับ Juneyao JY AIR รุ่นสูงสุดคือรุ่น Plus รถยนต์ไฟฟ้ารุ่นแรกจากจูนเหยากรุ๊ป ส่วนความเป็นมาเป็นไปของจูนเหยา และรายละเอียดของรถรุ่นนี้อยู่ในบทความนะครับ คลิปนี้จะเน้นเรื่องการขับและฟังก์ชันการใช้งานบางส่วน Juneyao JY ออกแบบจากแนวคิด One Box เพื่อให้มีพื้นที่ภายในกว้างที่สุดในรถคลาสเดียวกัน มีการกระจายน้ำหนักหน้าหลังแบบ ห้าสิบต่อห้าสิบ และใช้ช่วงล่างแบบอิสระสี่ล้อ ขับเคลื่อนล้อหลัง ทำตลาดในไทยด้วย สอง รุ่นย่อยคือรุ่นเริ่มต้น Standard มีกำลัง สองร้อยหนึ่ง แรงม้า แบตเตอรี่ ห้าสิบเอ็ด กิโลวัตต์ชั่วโมง ขับได้ สี่ร้อยสามสิบ กิโลเมตร ตามมาตรฐาน NEDC ราคา เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท และรุ่น Plus มีกำลัง สองร้อยสิบสี่ แรงม้า แบตเตอรี่ หกสิบสี่ กิโลวัตต์ชั่วโมง ขับได้ ห้าร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ตามมาตรฐาน NEDC ราคา แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท มาดูภายนอกของทั้งสองรุ่นกันครับ เริ่มจากรุ่น Standard จะได้ล้อแม็ก สิบเจ็ด นิ้ว ยาง สองหนึ่งห้า หกสิบ สิบเจ็ด ไม่มีหลังคากระจก Panoramic Glass Roof และรุ่น Plus จะได้ล้อ สิบเก้า นิ้ว ยาง สองสามห้า สี่สิบห้า อาร์ สิบเก้า นอกนั้นภายนอกก็เหมือนกันหมดครับ ทั้งไฟหน้า แอล อี ดี ปรับอัตโนมัติ และปรับสูงต่ำได้ มีไฟ Daytime แบบ แอล อี ดี ส่วนไฟท้ายก็เป็นแบบ โอ แอล อี ดี เหมือนกันทั้งสองรุ่น มิติตัวรถมีความยาว สี่พันห้าร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันห้าร้อยสิบห้า มิลลิเมตร ฐานล้อ สองพันแปดร้อย มิลลิเมตร ตัวรถค่อนข้างสั้น แต่ฐานล้อยาว เพราะออกแบบให้ล้อหน้าและล้อหลังอยู่มุมตัวรถให้มากที่สุด เพื่อให้ภายในกว้างขวาง ค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานอากาศ ศูนย์จุดสองสาม ภายนอกของรุ่น Standard มี สอง สีให้เลือกคือ สีขาวจันทราและสีเทาฟ้าคราม ส่วนรุ่น Plus มี สี่ สีคือดำอเมริกาโน่ เทาฟ้าคราม เขียวปีกแมลงทับ และขาว Black Top หลังคาดำ ภายในของรุ่น Standard มีสีเดียวคือสีเทา เป็นเบาะผ้าผสมหนังสังเคราะห์ เบาะคู่หน้าปรับทิศทางด้วยมือ อุปกรณ์มาตรฐานที่ให้มาก็ถือว่าคุ้มราคาครับ เช่นกุญแจรีโมท กุญแจ เอ็น เอฟ ซี ชุดมาตรวัดดิจิตอลขนาด แปดจุดแปด นิ้ว หน้าจอกลางระบบสัมผัสขนาด สิบห้าจุดหก นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย ลำโพง แปด ตำแหน่ง ส่วนภายในของรุ่น Plus มีทั้งสีเทาพาสเทล สีดำ Black Night และสีส้มคาราเมล และอุปกรณ์มาตรฐานก็ต่างกันในหลายจุด เช่น รุ่น Plus จะได้เบาะหนัง พี ยู คู่หน้าปรับไฟฟ้า หก ทิศทาง แท่นชาร์จไร้สาย ห้าสิบ วัตต์ ฝาท้ายไฟฟ้า หน้าจอกลางระบบสัมผัสขนาด สิบห้าจุดหก นิ้วเหมือนกัน แต่ตัวจอจะหมุนไปทางผู้ขับได้ แอร์อัตโนมัติ พร้อมตัวกรองอากาศ พี เอ็ม สองจุดห้า และช่องแอร์หลัง พนักพิงเบาะหลังแยกพับได้ หกสิบต่อสี่สิบ มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา พร้อมระบบแสดงภาพแบบโปร่งแสง พอร์ต ยู เอส บี เอ หนึ่ง จุดที่ด้านหน้า และพอร์ต ยู เอส บี ซี หนึ่ง จุดที่ด้านหน้า และ สอง จุดที่ด้านหลัง กระจกไฟฟ้าแบบ One Touch พร้อมระบบป้องกันการหนีบ ที่เก็บของด้านหลังมีความจุ สี่ร้อยยี่สิบ ลิตร และเพิ่มเป็น หนึ่งพันสามร้อยสามสิบแปด ลิตร เมื่อพับพนักพิงเบาะหลังลง ระบบความปลอดภัยเพิ่มแอร์แบ็กข้าง ม่านถุงลม และถุงลมระหว่างเบาะคู่หน้า รุ่น Plus ใช้แบตเตอรี่ความจุ หกสิบสี่ กิโลวัตต์ชั่วโมง รองรับการชาร์จสูงสุด เก้าสิบ กิโลวัตต์ชั่วโมง มอเตอร์ขับล้อหลังมีกำลัง สองร้อยสิบสี่ แรงม้า แรงบิด สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร เร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ต่ำกว่า เจ็ดจุดเก้า วินาที ความเร็วสูงสุดเท่ากันทั้งสองรุ่นคือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เท่าที่ลองขับรุ่น Plus ดู ก็รู้สึกว่าเร่งได้ทันใจพอสมควรครับ รถออกแบบมาเพื่อการใช้งานทั่วไป ไม่ได้เน้นความแรงแบบดุเดือด ขับใช้งานในโหมด normal ก็เหลือเฟือแล้วครับ หรืออยากจะสนุกก็เปลี่ยนเป็นโหมดสปอร์ต รถก็จะกระฉับกระเฉงขึ้นอีกพอสมควร แต่ก็ต้องแลกกับการกินไฟที่เพิ่มขึ้นด้วย จูนเหยา JY มีการกระจายน้ำหนักหน้าหลังแบบ ห้าสิบต่อห้าสิบ ใช้ช่วงล่างแบบอิสระ สี่ ล้อ ด้านหน้า MacPherson Strut ด้านหลัง multi-link ห้า จุดยึด ใช้ชิ้นส่วน part number เดียวกันทั้งสองรุ่นย่อย ขับรุ่น plus ล้อ สิบเก้า นิ้ว ยางใหญ่แก้มเตี้ย นั่งกัน สี่ คน ขับในเมืองที่ใช้ความเร็วต่ำ ก็ไม่ได้รู้สึกว่ากระแทกหรือสะเทือนนะครับ ช่วงล่างซับแรงได้ดี และให้ความรู้สึกหนักแน่น ขับบนด่วนลอยฟ้าความเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง รู้สึกว่ารถเซนิดหน่อย เพราะว่าข้างบนลมค่อนข้างแรงครับ ลงพื้นราบแล้วใช้ความเร็วเท่าเดิม รถก็นิ่งดีครับ ไม่มีอาการเซ พวงมาลัย power ไฟฟ้า มีการผ่อนแรงที่หนืดมือกำลังดี ความเร็วต่ำก็ไม่หนักมาก ยังหมุนได้คล่องแคล่ว เวลาขับความเร็วสูงก็หนักแน่นดีครับ ห้องโดยสารเฉพาะด้านหน้าทำได้ดีครับ ออกแบบเรียบๆสไตล์มินิมอล แต่ใช้งานง่าย เบาะปรับไฟฟ้านั่งสบาย ขาไปใช้เส้นลอยฟ้าบุรพาวิถี ลมค่อนข้างแรง ขับความเร็วประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ได้ยินเสียงลมปะทะค่อนข้างชัด ลงทางราบแล้วลองใช้ความเร็วเท่าเดิมอีกครั้ง ก็รู้สึกว่าเสียงลมไม่ดังเท่าตอนขับบนลอยฟ้าครับ ทัศนวิสัยรอบคันอยู่ในเกณฑ์ดี ยกเว้นเมื่อมองผ่านกระจกส่องหลัง มุมมองจะค่อนข้างแคบ เพราะว่าถูกบีบด้วยรูปทรงของกระจกบานท้าย และถูกชุดเบาะหลังและหมอนรองศีรษะบีบให้แคบลงไปอีก อีกอย่างที่ไม่ชอบเป็นการส่วนตัวก็คือหลังคา panoramic roof บานเดียวขนาดใหญ่ ทั้งตอนขับและนั่งเบาะหลังตอนเที่ยงๆก็รู้สึกว่าร้อนกว่าหลังคาเหล็กอยู่ดีครับ แม้ว่าจะติดฟิล์มที่หลังคากระจกมาให้แล้ว ขากลับลองนั่งเบาะหลัง รู้สึกว่าพนักพิงตั้งชันไปหน่อย ถ้าปรับเอนได้อีกสัก สองถึงสาม องศา ก็น่าจะนั่งสบายขึ้นครับ จูนเหยา JY Plus เป็นรถที่คันไม่ใหญ่ แต่ภายในกว้างขวาง การออกแบบเรียบง่ายใช้งานสะดวก ไม่ต้องปรับตัวกันเยอะ มอเตอร์เดี่ยวขับเคลื่อนล้อหลัง ช่วงล่างอิสระ สี่ ล้อ ให้สมรรถนะการขับที่ดีครับ มีการยึดเกาะถนนที่ดี นุ่มนวล อุปกรณ์มาตรฐานคุ้มราคา แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ซื้อมาใช้กันยาวๆได้อย่างสบายใจ ด้วยการรับประกันแบตเตอรี่ แปด ปี หรือ แปดแสน กิโลเมตรสำหรับรุ่น Plus